รีวิวหนังรอบสื่อ Mean Girls ฉบับรีเมคของแก๊งพลาสติกกับยัยบ้านนอก ที่ดูแล้วปังครบเครื่องไม่แพ้ต้นฉบับเลย หนังเรื่องนี้นะครับจะเล่าเรื่องราวของเคดี้เฮลอน เด็กวัยรุ่นที่เธอนะครับเรียนหนังสือแบบ homeschool แต่จะต้องย้ายเข้าไปในโรงเรียนและเจอกับผู้คนมากมาย และนั่นนะครับทำให้เธอต้องเผชิญกับโลกในโรงเรียนมัธยม ที่พร้อมจะรุมขย้ำเธอทุกเมื่อครับแต่หลังจากที่เธอนะครับเข้าไปเรียนได้ไม่นานเลจิน่าจอร์จครับก็ได้พยายามทำให้เคดี้เข้ามาอยู่ในกลุ่มเดียวกับเธอ ในขณะที่เจนิสและเดเมียนเพื่อนใหม่ของเคดี้แก๊งนอกคอกของโรงเรียน พยายามจะโน้มน้าวให้เคดี้นะครับช่วยให้เขาหาทางแก้แค้นเลจิน่าให้ได้ครับ หลังจากที่ผมนะครับได้ไปดูหนังรอบสื่อเรื่องนี้มา ต้องบอกเลยนะครับผมเนี่ยขำตั้งแต่ต้นเรื่องยันท้ายเรื่องเลยครับโดยความที่หนังนะครับมีมุกแบบจิกกัดแบบนิ่งๆ แต่จังหวะที่มานะครับแต่ละทีคือโคตรฮาสุดๆครับซึ่งเนื้อเรื่องของหนังโดยรวมนะครับเป็นหนังที่ดูง่ายไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยครับเพราะหนังนะครับเป็นแนวสังคมวัยรุ่นครับที่ความสนุกของหนังเรื่องนี้ครับคือการที่ตัวหนังนะครับใส่ความ musical เข้าไปทำให้หนังดูไม่น่าเบื่อและดูเพลินมากๆครับและต้องแอบบอกเลยนะครับว่า Mean Girls สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับมีอะไรให้เราเซอร์ไพรส์อยู่ตลอดทั้งเรื่องจริงๆครับและสำหรับเนื้อเรื่องโดยรวมครับจะเหมือนภาคต้นฉบับประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ความสนุกของภาคนี้นะครับมันมีอะไรที่แตกต่างที่ผมบอกเลยนะครับว่าทุกคนเนี่ยต้องไปดูครับส่วนในด้านของนักแสดงหลักนะครับอย่างแองโกลี่ไลท์ที่รับบทเคดี้เฮลอนที่เธอนะครับเล่นบทนี้ได้ดีจริงๆ ทั้งสวยและมีเสน่ห์ครับและที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือเลนี่แลบที่รับบทเลจิน่าจอร์ดหัวหน้าแก๊งพลาสติกครับผมยกให้เป็น เอ็ม วี พี ของเรื่องนี้เลยครับเล่นได้ถึง inner แบบสุดๆ ยิ่งในช่วงที่ร้องเพลงเปิดตัวเนี่ยทำเอาผมเนี่ยขนลุกเลยครับแถมด้วยความฮาที่ต้องบอกเลยนะครับว่าใครนะครับอยากจะรู้เนี่ยต้องตามไปดูกันเองนะครับภาคนี้นะครับยังคงความสดใสและความสวยเลิศเชิดหยิ่งเอาไว้ และเสริมความเป็น musical เข้าไปทำให้หนังนะครับครบรสมีหลากหลายมิติความสนุกมากยิ่งขึ้นไปอีกครับสำหรับใครนะครับที่ดูภาคแรกมาแล้ว มาภาคนี้นะครับบอกเลยนะครับว่ายังให้กลิ่นอายความเป็นต้นฉบับ แต่เพิ่มเติมด้วยความฮาเต็มไปด้วยเสน่ห์และ inner แปลกใหม่ที่ส่วนตัวผมนะครับชอบมากๆฮะกับ Mean Girls สองพันยี่สิบสี่ ที่จะเข้าฉายนะครับในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ ทุกโรงภาพยนตร์จ้าใหญ่บ้านนอก
ลาโลภดูทุกเรื่อง